สวัสดีครับ วันนี้ผมหมูดอนอภัยนะครับ ไม่ได้มาสอนการทำเบเกอรี่และก็ขนมปังนะครับ วันนี้ผมหมูดอนอภัยจะมาสอนการต่อสายไฟที่ถูกวิธี บางคนทำผิดวิธีอาจเกิดอุบัติเหตุหรือว่าไฟไหม้บ้านได้ หรือไฟลัดวงจรได้นะครับ อ่าบางคนอยากจะต่อสายไฟให้มันยาวขึ้นนะครับ แต่ทำอย่างไรให้มันถูกวิธี บางคนต่อแบบนี้ครับ สายไฟนะฮะสองสองฝั่ง บางคนทำอย่างนี้ครับ แล้วก็ พันอย่างนี้ แล้วก็พันอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาผ้าเทป พันสายไฟพันกัน นะฮะวันใดวันหนึ่ง ผ้าเทปของคุณเนี่ยโดนน้ำวันใดวันหนึ่งใช้ไปนานๆผ้าเทปของคุณเนี่ย เสื่อมนะฮะ อ่าเสื่อมมันจะทำคลายตัวออกมาและทำให้ สองอ่าไฟสองเส้นเนี้ย เส้นทองทองแดงเนี่ยครับมันติดกัน จะเกิดอะไรขึ้นครับไฟลัดวงจรทันทีนะครับหรือว่า ไฟช็อตนั่นแหละครับ จะทำให้ไฟไหม้บ้านได้หรือว่าสายไฟก็จะไหม้ได้นะครับ การต่อให้ถูกวิธีควรทำอย่างนี้ครับ สองเส้นนั้นตัดห่างกันนะฮะห่างกันสองฝั่งห่างกันอย่างนี้นะครับห่างกัน พอห่างกันอย่างนี้นะครับแล้วเอาไอ้สั้นกับไอ้ยาวเนี่ยติดกัน แล้วก็ เอาผ้าเทปอะพันสายไฟ พันก่อนนะครับฝั่งหนึ่งก่อน จะได้ถนัดนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ครับมันจะได้อย่างนี้อีกฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ แล้วก็ม้วน มัดให้มันแน่น แล้วก็ผ้าเทปพันสายไฟ สังเกตไหมครับมันจะอยู่ห่างกัน ถึงแม้ว่า ผ้าเทปพันสายไฟเนี่ยมันจะเสื่อมนะฮะหรือมันจะละลายออกมา จะไม่ทำให้สองเส้นเนี่ยทองแดงเนี่ยชนกันอย่างแน่นอนปลอดภัยครับทำอย่างนี้ถูกวิธีครับแต่ถ้าทำอย่างนี้ อันตรายครับ ผิดวิธีอย่าทำนะครับสำหรับคลิปนี้หมูดอนอภัยฝากไว้เล็กๆน้อยๆนะครับสวัสดีครับ